สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็จะมารีวิว plugin ที่มีชื่อว่า Mini Box นะครับ ก็ หมายความว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ คำสั่งของเรานะครับ ผมไปลองมา test ๆดูนะครับ ก็สนุกเหมือนกัน มันไม่ได้เน้นสนุกหรอกครับ มันเป็นระบบมันเอา อันดับแรกเลยพิมพ์ Mini Box Mini Box นะฮะเอ้ย เป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะฮะ มันจะได้ดูแบบมันจะได้ดูอังกฤษชัดๆนะไอเสียงเมื่อกี้เป็นเสียง Facebook ในโทรศัพท์นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ mini box get name mini box list mini box player นะครับ โอเคนะครับ ก็ไอ้นี่ก็คือ mini box get นะครับ คือแบบให้เรา โอเค mini box list ก็คือดูแบบชื่อของพวก mini box ทุกๆบล็อกน่ะ mini box player นี่ ก็คือให้คนนั้นใส่หัวอะไร เช่นเดี๋ยวพิมพ์ mini box ก่อน list เห็นไหมฮะ มีตั้ง10หน้าเยอะเหมือนกันนะ เห็นไหมฮะ ตรงเพจตรงเนี้ยจะมี10หน้า ไม่อยากมันซูมเข้าไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้วิธีมันซูมเข้ามาดู เรามาดูกันเรามาเสกกันเลย get ให้เรานะครับ get แล้วก็ name อย่าง hero by B I N E โอเคครับผม ปึ๊บ โอ้ น่ากลัว น่ากลัวจุงเบย หรือว่าจะเป็น เอาหน้าสักหน้า5ก็แล้วกัน ไม่ได้ลอง get TV ปึ๊บ TV <laughs> เฮ้ย ทำไมมันน่าเกลียดให้เรา ไม่ใช่เปล่าวะ แล้วผมเขียน TV ไม่ครบอ่ะ อ๋อ มารูนอ๋อ คอมพิวเตอร์ดูคอมพิวเตอร์ เสียง Facebook มา2ทีเลย คอมพิวเตอร์ โอเคครับผม คอมพิวเตอร์ นี่คอมพิวเตอร์ <laughs> แต่หายทีวีนี่นะฮะ เอา Go Box นะฮะ Go Block นี่ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่ mini block ฮะ ก็ไปตกแต่งอะไรได้ฮะอย่าง เนี่ย นี่ ตกแต่งไม่เรียบร้อยโอเคนะฮะแต่ผมไม่ต้องการตกแต่ง เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบสไตล์ นี้สักเท่าไหร่นะครับโอเคครับผม เดี๋ยวก็สำหรับเหมาะสำหรับพวกที่ชอบเสกหัวขายมองนี้น่ะ mini block list เอาสักหน้า4 get question mark ที่แปลว่าแบบเครื่องหมายงงมั้ง นะถ้าเราไม่ผิด นี่ question mark งง อะไร เฮบรายเฮเบลเฮอะไรก็ยังไม่รู้ละ อ๋อผม เฮเบลโอ้ผม question ด้วยนะครับขออภัยนะครับ ก็จริงๆใครอยากจบตอนนี้ก็จบได้เลยนะครับไม่ว่ากัน โอ้ มัน save โลกมัน save โลก โอเคนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็ หมดแล้วล่ะเนาะกับ plugin นี้ สำหรับใครที่แบบ เอาไปขายตั้งขายตั้ง shop ตั้งแบบหัวนี้นะอะไรทำนองนี้ แหละแบบขายตกแต่งขายทำนองนี้ไปเลย นะครับก็ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ ผมก็จะ แบบหรือถ้าใครแบบ โกรธใครอย่างเงี้ย เช่น player คนนั้นน่ะ ใช้ skin แล้วมันมาเกรียนเซิร์ฟมา <laughs> อะไรทำนองเนี้ย เช่นไอ้พีชอะไรสักอย่างเนี่ย get มา เกรียนเรานะฮะ นี่มันเราก็เอาอย่างนี้เลย <laughs> อีอัดเข้าไปอย่างนั้นแหละดีละ เก็บไว้ ไม่งั้นก็เอาดาบฟันก็ได้นะฮะแต่ว่า ที่แพ็คของผมมันไม่พร้อม ฟันทำนองนี้แหละ ก็ไว้บาย <laughs> ไป โอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับก็หมดไปกับอีกปังหนึ่งนะครับ ก็อาจจะยาวหรือสั้นผมก็ไม่รู้นะครับก็บายกันเลยนะครับจุดๆนี้นะครับ